ข้าว มีข้าวไหมข้าว
ถังแก๊สเลยเอาเอามาจำไว้สักหน่อย อย่างน้อยก็ให้มีเงินติดตัวว่าค่าน้ำมันน้ำมันหมด
นมลูกนม
ขึ้นไป
มีบ้านอยู่ไหมพี่
ไม่รู้ บ้านยังไม่มีเลย เพิ่งย้ายออกมาเมื่อเย็นนี้เลยเมื่อตอนช่วงสี่โมงเย็นนี้ ทำบุญเต้าขาย
ทำบุญเต้าสังกะสีขาย
เออ
แล้วตอนนี้ไม่มีเงินค่าเช่าเขาให้ออกจากบ้านลูกทั้งสามคนจะจะไปนอนปั๊ม
เออ ใช่
ก็จะเอาลูกไปนอน
อืม
ก็ต้องแก้ไขไปก่อนนะแก้เพราะว่าดีกว่าเราไป
แม่เนี่ยทำคุณเต้าอย่างเงี้ยขาย
ทำอย่างเงี้ย
ทำเป็นตั้งนี้ขาย
แต่สี่สิบบาทเคยออกข่าวอยู่นะ
โอ้เหรอ
ครับ
คนมีช่องแปดอะเขาไปออก
ไม่เป็นไรลูกให้เขาไปอยู่บ้านเราก่อนสงสารเขา
แต่ตอนแรกเดิมทีผมก็
สงสารเด็กไม่ใช่เลยหรอก
ทำอยู่หน้าสารกลาง
ลูกลูกสามคนเหรอพี่
ลูกสามคน
เดี๋ยวไปอยู่บ้านผมก่อนเนาะ
ทำแล้ว
เดี๋ยวไปอยู่บ้านผมก่อน
โอ้ยทำไม่ทำโลกกันกับเวลาขอให้มีน้ำมีไฟพอเดิมติดพอดีเพิ่งที่บ้านเพิ่งไปติดน้ำติดไฟ ต่อน้ำต่อไฟสิพอดี
อ๋อ แล้วแล้วเป็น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 ห้องแถวเหรอ
บ้านหลังใหญ่เลยแหละจะให้อยู่
โอ้
ให้อยู่ไป
ให้อยู่
อ๋อ
ก่อน
ไปก่อนเนาะพอหาบ้านได้เนาะ
อ๋อ
ไม่เอาค่าเช่าค่าอะไร
อ่า
ไม่ไม่
หรอกก็อยู่ไปก่อน
อ่า เจ๊เจ๊ครับแล้วครับครับเจ๊ได้ยัง
สงสารเด็ก หมา ที่บ้านไม่มีคนอยู่ปิดไว้นอน
ร้องทำไมลูกแม่อยู่นี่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 
ไม่มอง เขาก็มาแบบ
แม่
งอแงไงกลัวหมา
อันให้เจ๊แกคิดเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าห้องอะไรคิดไปเลยดีกว่าเราจะพาไปนอนตามปั๊ม
ไม่เอาหรอก
ได้ไม่เอาไม่เอาช่วยช่วยทำบุญเนาะ ช่วยช่วยช่วยทำบุญ สารเด็กมัน เด็กก็ร้อง
ได้
ร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนไปส่ง เดี๋ยวขับตามเนี่ยไปบ้านไปอยู่บ้านผมเลย
เดี๋ยวขับตามเด้อ เดี๋ยวขับตามนะเด็กคนนี้ไปเด้อ
ไปไปไปหนูไป
ไอ้บอลไม่ส่งลูก
เดี๋ยวพ่อพ่อไปส่งไป
ขับตามน้องปอนไปรถรถรถ
ไปไปไป
อ้าว
ไปเออไป
ถ่ายรูปที่ลูก
ไปแล้ว
ไปแล้วเจ๊แกไม่เลี้ยงหมาด้วย
โอ้มีหมาเขาไม่กล้าไปอยู่ลูกเขากลัวหมาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอ๋อยังไม่ไปใช่ไหม
ไอ้ปอนไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอล
อ๋อยังอ๋อ เดี๋ยวผม
พี่
ฮะ
มันร้องอ่ะ
เดี๋ยวพี่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปอยู่บ้านผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอะไรลูก ไม่เอา มันจะมาอะไร
มันตื่นแล้วมันก็ร้อง
นมนี่นมนมพ่อเขาเนี่ย
ไม่กินมันไม่กิน
อ่าไม่กินก็ไม่กินนะไม่กินก็ไม่กินนะ อืมนี่นี่นี่ไม่ได้ไปโรงเรียนสองไอ้สองวันละ เพราะว่ามีคนพัฒนาสังคมสงเคราะห์เขามาสงสารว่า ไปทำบุญเต้าอยู่หน้าศาลากลางแล้วก็ให้ลูกนอนอยู่ตรงนั้นเลยเลยมีนักข่าวนะผมก็ไม่รู้ใครไปแจ้งมาเนาะช่องแปดเขาก็มาออกให้ออกโทรทัศน์ให้อินไซต์โคราชก็ออกนะ แต่อย่างนี้ว่าก็ไม่มีอะไรช่วยเหลือหรอกเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าเดิมทีไม่มีอะไรมาเลยมีแต่รถกับครอบครัวแต่เอาเสื้อผ้านู่นมาให้เสื้อผ้านี่ให้เราก็ต้องรับเพราะเราไม่มี ในทีนี้พอมาตอนช่วงหลังๆนี่ก็มีคนใจบุญนะเขาเห็นข่าว เลยฟังตามห้อง พอไปดูแล้วนะเขาให้เราไปเลือกนะเลือกเองอ่ะมันเดือนละแปดร้อยก็มีพันสองก็มีแต่มัดจำมันโอ้โหสามเดือนสี่เดือนไม่ไหว ไม่พอให้เขาครึ่งเขาก็ไม่ยอม เลยก็เขาเจอรู้จักกับคนคนนี้แหละซอยสามเนี่ยเขาก็ให้ขึ้นรถไปกับเขาเลยก็เอาไปวางห้องให้เดือนนึง
ทำไมมันเป็น
พอเดือนต่อไปเลยเราก็หาไม่ทันเตรียมให้แล้วแต่พอดีรถ
แล้วทีนี้จะไปทำงานอะไร
ก็ผมก็จะทำคุณเต้าขาย ทำคุณเต้าขายเหมือนเดิม
แล้วจะเราจะไปเอากุ้งเต้ามาจากไหนเอาปี๊บมาจากไหน
อ๋อ ปีก็จะนี่แหละไอ้เงินวันนี้ที่ว่าผมเอาถังแก๊สมาจำเนี่ยผมจ่ายค่ารถค่ารถหมด
อุ้ย
เฮ้ยทำไม
จานข้าวน่ะ ไม่ใช่ไอ้ปลาไอ้ปลามันทำไอ้ปลาพี่
ไม่เอาลุกขึ้นมาเลยลูกลุกขึ้นมา
ไม่ใช่ไอ้ปลา
ลูก
ไอ้ปลา
ทำไม
มานี่มาปลามาหาแม่
ไม่เอา
หา
เอาต้อง
ไม่ลูกไม่ลูกไม่นอน
ไม่เอา
ไม่เอา
ง่วงนอนด้วย ตั้งแต่เช้าไม่ได้นอน
ได้เดี๋ยวให้ น้องผมพาไปบ้านเด้อไปนอนบ้านเด้อมีน้ำมีไฟหมดนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวผมจะดูแลให้อย่างดีเลยใจไอ้เรื่องเหล้ายาผมไม่เอา
ไม่เป็นไรก็ทำบุญเนาะช่วยช่วยกันเนาะ
ไปไปไป
อ่ะไป ไปตามเขาไปเด้อเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมไป
ไปไป ไม่เอานะไม่เอาลูกมา
แม่
แล้ว
ง่วงนอน
ไม่นอนมันไม่ได้นอน นอนจากบนรถมันร้อน
เออไม่มีที่นอนด้วย ฝาแฝดเลยคะฝาแฝดเลยคะ
เจ้าหัวปีท้ายปี
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนลูกกลับบ้านไปนอนไป
ไม่เอาไปไป
บ๊ายบาย
ไปไป
นี่ดูแลบ้านให้หน่อยนะคะ